ดีครับผมสุเมธนะครับจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้นะครับรถเข้าใหม่ L4018DT นะครับนี่อันนี้นะครับ รถขนาด 40 แรงนะครับคันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ว่าจะใช้งานรถไถนะครับก็เป็นรถที่เรียกว่าไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับก็ได้ทั้งไถนะครับปั่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับก็สภาพดีนะครับก็จะมีเก็บงานภายนอกให้นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายนอกแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ลองดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับผมคันนี้นะครับพื้นฐานนะครับรถเป็นรถไล่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมเก็บอะไรตรงไหนไปบ้างนะครับฝากระโปรงนะครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเนี่ยสีเดิมๆนะครับ ข้างบนเนี่ยเดิมหมดนะครับพวกนี้สีเดิมๆเดิมตัวนะครับเดิมนะครับสีเทาเดิมนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดฝาครอบเกียร์ยังไม่เคยเปิดนะครับจะมีเก็บนะครับเนี่ยไอ้พักกลางตรงนี้นะฮะชอบเหยียบชอบอะไรกันนะครับพวกซุ้มล้อซ้ายขวานะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นร่องเป็นรอยครับตามการใช้งานนะไม่มีอะไรหรอกนะครับเก็บให้มันเรียบร้อยเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ สติกเกอร์ของเดิมอยู่ครบหมดนะครับผม พวกนี้สีเดิมนะครับเดิมๆไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ พวกสีล้อก็น่าจะมีเปลี่ยนนะครับตามอายุการใช้งานรูปหมายยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะฮะแต่ก็จะมีเก็บสีหน่อยๆนะบางๆนะครับแล้วก็คานใบดันนะครับก็จะมีเก็บสีนะครับ แต่พวกปากใบดันอะไรพวกนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะยางนะครับก็ยางหน้าก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับยังเหลือนะครับ ยางหลังอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระทะเราก็ยังเป็นสีเดิมๆนะก็จะมีรอย ทำการใช้งานบ้างนะครับเนี่ยพวกมาร์คโรงงานก็ยังอยู่นะครับ ก็ รถก็คือเป็นรถไล่นะครับแต่ก็จะมีเก็บงานนะครับเพราะว่า คือเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ รถไถมันก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับเป็นปกติด้านท้ายมีเก็บสีเทาบางๆนิดหน่อยนะครับสีล้อหลังก็จะเคยมีเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ปกตินะครับ โซ่ข้างนะครับแขนข้างอะไรที่มันปรับได้พวกนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเนี่ยพวกโซ่ข้างอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับรถก็คือจะไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ เนี่ยสังเกตพวกเสาโครงหลังคานะครับ จะเรียบๆนะครับมันไม่ค่อยมีรอยสนิมกินนะครับถ้าเกิดรถลงนาน้ำตัวนี้มันจะผุหมดเลยนะครับ คันนี้ได้ยางใหม่นะครับยางหลังใหม่2เส้นนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับไม่เคยตัดนะครับ เนี่ยพวกสีพวกนี้เดิมหมดนะเนี่ยก้านคันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยของเดิมนะครับ เครื่องเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนึงนะครับ สีล้อหน้าก็น่าจะเคยมีเปลี่ยนนะครับก็นั่นแหละตามอายุนะครับไม่มีอะไรนะครับ ลูกหมาส่งนี้จะเป็นของเดิมนะครับ แชสซีมก็ไม่มีขาดนะครับ ตรงนี้ก็ยังเรียบๆอยู่นะ มันไม่มีรอยสนิมกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภายนอกนะครับก็จะมีเก็บงาน ทั่วๆไปนะครับภายนอกนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อ เครื่องนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับผม น้ำก่อนนะครับน้ำปกติน้ำไม่ดันไม่ฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว พาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ที่เคยเปลี่ยนเจ้าของเดิมนะฮะที่เคยเปลี่ยนจะมีปั๊มน้ำตัวหน้านะครับลูกปืนน่าจะแตกนะครับ อันนี้ลูกเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับ นอกนั้นก็เดิมๆนะ พวกมาร์กอะไรพวกจากโรงงานเดิมหมดนะครับ เครื่องก็แห้งดีนะครับ พลาสติกหม้อน้ำนะครับฟองอากาศไม่แตกนะครับสติกเกอร์นะครับ ยังอยู่นะครับของเดิมๆ พวกนี้ไม่มีแตกนะครับ ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะ พวกเสื้อสูบอะไรพวกนี้ของเดิมหมดนะสีเดิมๆพวกม้าโรงงานยังอยู่นะครับแล้วก็ ไม่มีทะลุไม่มีอะไรนะครับเครื่องก็เดิมๆนะครับไม่เคยทำ นะครับก็โอเคนะครับถือว่าห้องเครื่องก็โอเคอยู่นะครับเครื่องเกียร์ไม่ใช่เครื่องปกติอยู่นะครับเสียง ไม่มีเคกนะครับผม เดี๋ยวมาดูจุดสัมผัสกันก่อนนะครับสำหรับอย่างบูชพวงมาลัยครับอันนี้ก็แน่นดีนะครับ คันเกียร์ shuttle นะครับก็แน่นนะครับ ขาคลัตช์นะครับระยะคลัตช์ปกตินะครับขาคลัตช์ก็ไม่ยกไปยกมานะครับ เบรกก็เหมือนกันนะครับ คันโยกเต่ากระต่ายนะครับก็เข้าได้ปกตินะครับไม่แข็ง ป่ะเดี๋ยวลองไล่เกียร์นะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ยกขึ้นยกลงปกตินะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ สอง น้ำหนักพวงมาลัยนะครับมือเดียวเลยนะครับ น้ำหนักปกติไม่หนัก นี่เกียร์สามนะครับ สี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเกียร์เดินหน้าป้าเดี๋ยวถอยหลังดูนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม อันนี้เกียร์สี่นะครับ โอเคนะครับเกียร์เข้าได้ปกตินะครับ ทุกเกียร์นะครับท้ายก็ไม่ได้ว่าหอนอะไรผิดปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ ถ้าจะมีก็ เดี๋ยวจะทำไอตัวคานนะครับสลักคานไปดันให้นะครับมันคอนนะครับ เดี๋ยวทำให้ตรงนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพราะเดี๋ยวรถไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คให้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคเครื่องเกียร์อะไรปกตินะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถไถคูโบต้า L4018DT นะครับคันนี้รถปี 63 นะครับตัวรถมีใบเดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับราคาเปิดไว้ที่ 339,000 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าซื้อนะครับก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองทั้งหมดเลยนะครับเช็คไฟให้พร้อมใช้งานเลยนะครับถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0994945351 นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ID Line 0994945351 นะครับถ้าลูกค้ามาไม่สะดวกมาดูนะครับก็สามารถวิดีโอคอลได้นะครับอยากจะดูจุดไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะให้ทดสอบอะไรนะครับก็แจ้งมาได้เลยนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณครับ